ตายเลย อ่ามีตัวนะครับผม อืม โจรเจ อ่าเต้นกลึงลูกนี้ อ่าปลาดุกนะครับ อืมสวยเลย สวัสดีครับผมพบกับจงวิถีคนป่าพรุควนเคร็งนะครับวันนี้ก็ไปดูไตรดักปลากันแล้วนะครับผม แต่วันนี้มืดก้นจังนะครับไม่รู้จะได้ปลากี่ตัวแต่ว่าน้ำขึ้นเยอะมากเลยเดี๋ยวไปดูไตรดักปลากันนะครับผมว่าจะได้ปลากี่ตัวนะครับวันนี้
วันนี้ก้าไปผมก็พามาชมบรรยากาศช่วงกลางคลองนะครับ มีกุ้งควายอยู่หลายตัวเลยวันนี้ มาอยู่กลางคลองนะครับผม ก็มาเกือบตึงไม้แล้วนะครับ วันนี้ใช้เวลาในการเดินทางเกือบเกือบหนึ่งชั่วโมงนะครับผม
ก็มาตึงใจแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันลูกนี้ขึ้นฟ้องอยู่นะครับ ตายเลย อ่ามีตัวนะครับผม อืม โจรใจ ตัวด้วย นี่นะครับผมตัวด้วยด้วยเลย ปลา ปลาบวนกันนานี่มันหรือปลาหม้อเลย ลูกนี่ก็ไม่ละ ปลาโตก้นน่าว่าช่วงนี้ ขึ้นก็ว่าไม่ค่อยตุกจริงครับ ผมว่าหน้ามีฝนนักอยู่ข้างหน้าไม่กี่วันนี้นี่ผมว่า ปลาโตก้นนักเลยไม่ตกเลยนะครับวันนี้ ปลามันจะรูฝนนะครับ ปลาเลย ปลาโจรนะครับผม ปลาโจรกับปลาหม้อ นี่นะครับ ตัวปลาหม้อหนึ่งตัว ด้วยนี่ ขึ้นฟองอยู่นะครับผม ห้าเต้นกลึงลูกนี้ ปลาดุกนะครับ นี่นะครับ ดุกเนื้ออ่อน ปลาเลย ปลาลาดนะครับผม อืมผิดอัน นี่นะครับ ปลาฉลาดตรงตัว อือหือ
อุ้ย
อือปลากัดตัวนี้นะครับผม โลกเป็นเปรี้ยมันเลยตัวเลย อืมครบ เป็นเปรี้ยหมดเลยนะครับปล่อย นี่นะครับจะได้เลยตัวนี้ อ่ะ ปิดไปก่อนปิดไปก่อน ยายดูดไปแต่มันก็มานัดเรา เป็นไตรตั้งนะครับไตรลูกนี่ ผมดักไตรตั้งไว้เล่าหนึ่งนะครับผม เป็นปลารับนะครับ โอ้ปลาลาด ไอเกมจำนะครับผม นี่เกมจำเกมจะจี้เด้งนะครับนี่ ที่ก็เรียกว่าปลาเกมจำนะครับ ปลาลาดปลาลาด ไปปลื้อเลือดไหนเรือ ปลาดุกนะครับผม อืมปลาดุกนะครับผม ว่าไม่โรคตีปลา จับยากจับยาก นี่นะครับ ปลาดุกเนื้ออ่อน อืม ปลาโจนเจยปลาหม้อปลาลาดนะครับ อืมโจนเจยด้วยด้วยเลย อุ้ย แตกเนี้ยแตกเนี้ย นี่นะครับผม มันตุบเลย ปลาก็ไม่ป้มเลยนะครับช่วงนี้ อุ้ย อุ้ย ตายด้วย อืมปลาโม่นะครับกับปลาโช ลูกโจรตัวไม่ใหญ่หน้าตำใจเกลือนะครับผม นี่นะครับปลาหม้อเริ่มอ้วนๆเลย อุ้ย อุ้ย ปลาโจรเจ้ยโจ้งตัวปลาดับโจ้งตัวนะครับผม นี่นะครับตัวด้วยๆเลยโจรเจ้ยวันนี้ นี่นะครับปลาดับ ตัวด้วยๆเลย ตอนนี้โกยเย็ดเลย ลูกนี้ก็ได้เพิ่มมาอีกสามตัวนะครับผมเป็นปลาลาดร่องปลาจนใจหนึ่งนะครับนี่ ได้เพิ่มอีกสามตัว ไล่คนกุ้งตรงได้นะครับว่าผมดักใส่ปั๊บมานานแล้วไหม ก็ดักมาตั้ง กลางเหล็กเปือนนะครับปีสี่เป็ดนะครับผม ติดลืมดักใส่ปั๊บมา ไปเจอกล้องก่อนนะครับดักเจอ เจอกล้องก็มาสามสิบลูกลูกละหนึ่งร้อยบาทตอนนั้นนะครับผม เหล็กปีสี่เป็ด แล้วก็ผมอัดตั้มไม่มีก็โจ้นายนะครับผม ก็เลยเอามาเกหมดเลยหนึ่งลูก แล้วก็ตั้มเป็นจนว่าถึงทุกวันนี้นะครับ แล้วก็ดัดแปลงเป็นรูดกล้องตัวเองนะครับผม ก็ไม่เหมือนกล้องคนอื่นนะครับ อือหือ สาลิดตัวนี้เติบนะครับผม นี่นะครับ ย่อยเลยตัวนี้ ในโจรตัวเล็กหนึ่งตัวกันนะครับ พี่เลยเหลือมอ้วนๆเลยนะครับปุ้ง อือหือ นี่นะครับผม ตัวใหญ่ๆเลยสลิด เทียบกับมือผมเล็กหมดลานะวะ ตุกตุก พี่ย่าพี่ เหมือนตุกไหลยังไง อือหือตัวใหญ่เลย มาเลยนะตุกไหลไง ครบตัวนี้ตายเลยนะครับ ปลาเหล่าลูก ไม่จำไม่ตำจากลูกนะครับตัวนี้ ปลาดังนี่แต่ว่าปลาไม่เดิน
ช่วงนี้ก็ดูแบบง่ายๆนะครับ ดูไซดักปลา น้ำเลยนะครับ ช่วงนี้น้ำมาไม่ไม่หญ้าก็โรยมาติดเลยนะครับผมแต่ว่าลูกในไม่มีหญ้าแสดงว่าปลาติดอยู่นะครับ ลูกในแต่ว่ามีหญ้าอยู่ก็สะบัดออกน้อยๆนะครับผม วันนี้ก็มีตัวนาคมาลวงไส้ไปไล่ลูกนะครับ ประมาณสามสิบกว่าลูกนาคลวงไปนะครับผม งาก็วงหมดเลยนะครับกลางหลังตรงเตงให้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าไม่เต็งปลาก็ไม่ได้หลบหลัง
ติดลูกนี่ มันรูปลายเลยนะ ปลาเกมจำ เกมจำแล้วนะครับผมอ่า เล่นในเลือดในแล้วไม่คือ ลูกนี่ติดแล้วนะครับผม ปลา ปลาครับ สองตัวนะครับผม นี่นะครับ สองตัว วันนี้ได้หลายตัวเลยปลาทับ กบปลาเลย ควายเดินมานี่ไหมเนี่ย ควายเดินมานี่ไม่รู้นะ ได้ปลาทับเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับผม ปลาได้มั้ยปลาทับเราจ้ะ ปลาทับเราจริง ไม่น่า ปลาทับเรานะครับผม นี่ตาลอยกัดหน้าโต๊ะนี่ผมวะ เดี๋ยวได้มาลอยกัดทักที่ นี่ที่ผมมาปลาตรงนี้นะครับ อยู่ไม่ใจไกลกันแล้วกับบ้านโกนุ่นเตียนไรนะครับผม โกนุ่นเตียนไรนะครับอยู่ไม่ไกลกันแล้ว ปลาไม่ค่อยได้นะครับวันนี้ ปลาเจ้าคุณ เพราะว่าถ้าว่าปลาอยู่อยู่ยึดไปแสดงว่าจะมีฝนตกหนักนะครับผม นี่ผมมาแล้วเราไม่เกินห้าวันนี่ฝนตกหนักแล้วนะครับบ้านเรา เพราะว่าปลาไม่เดินเลยนะครับ ปลาดังเยอะมากแต่ว่าไม่ออกเลย ดังอยู่ในป่ารกนะครับผม <laughs> มีปลาตายอยู่ จวนเจ้ยนะครับผม ได้เพิ่มอีกหนึ่งตัวแล้ว ลูกมามา ก็ยังอีกหนึ่งลูกแล้วนะครับผม เดี๋ยวถ้าไม่ได้ก็ไปดูปลาที่บ้านนะครับผม นี่นะครับลูกสุดท้าย ไม่มีตัวนะครับลูกสุดท้าย ลูกสุดท้ายก็ไม่มีตัวนะครับเดี๋ยวไปดูปลาที่บ้านนะครับผมว่าทั้งหมดจะได้กี่ตัวนะครับ
ก็มาถึงมาแล้วนะครับผม นี่คือปลาทั้งหมดที่ได้ของวันนี้นะครับเดี๋ยวจะเทให้ดูทั้งหมดเลย ว่าจะได้กี่ตัวนะครับวันนี้
จาริตเนี่ยด้วย ได้ตัวนึงเดียว เข็มจำในตรงตัว
วันนี้ก็ได้ประมาณสี่กิโลนะครับผม
ปลาจับก็ไล่ตัว เห็นตัวกุ้ม
ถึงจะได้ไม่มากแต่เต่านี้ก็โปรดได้กินได้ใกล้แล้วนะครับผมช่วงนี้ อย่าลืมฝากติดตามช่องวิถีคนป่าพรุควนเคร็งด้วยนะครับผม